สวัสดีครับวันนี้นะครับเข้มกับคุณแม่จะมาเล่นเกมทายใจกันนะครับแล้วมาดูกันครับว่าระหว่างเข้มและคุณแม่ใครจะทายใจกันถูกมากที่สุดนะครับพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมจริงป่ะเนี่ย
พร้อมจริง
ขอเสียงดังๆหน่อย
พร้อมมาก
โอ้โหพร้อมมากไปครับมาคำถามแรก ไม่มั่นใจเลย
ที่แม่ทำให้ประจำอะ
โอเคมา อืม อะไร <laughs> เหมือนกันส้มตำฝีมือแม่ครับ เพราะแม่
อะไรมีอะไรก็ได้แบบทำทำไปยังไงนางก็อร่อยหมด
<laughs> แม่ผมทำอาหารอร่อยมาก
อร่อยกับเขาคนเดียวนั่นแหละ
ไม่คนเดียวถ้าใครมากินเนี่ย ใครที่มากินข้าวบ้านผมอ่ะหลงรักฝีมือแม่ผมหมด เพราะว่าจะมีในเรื่องของความใส่ใจรายละเอียดในการใส่ลงไปในอาหารมันจะบำรุงทุกอย่างในร่างกายของเรา ชัวร์ ชัวร์ป้าบ
ค่ะ
<laughs> มันเหมือนกันมากจนแบบบางทีเหมือนเราส่องกระจกอยู่อะในเรื่องของอารมณ์บางอย่างเหมือนกันแม่เนี่ยจะเป็นคนอ้อนตากับยาย เราเนี่ยก็จะอ้อนแม่ มันก็จะมีอะไรคล้ายๆกันเวลาการพูดแล้วก็อารมณ์บางอย่างต้องใช้เหตุผลใช้อะไรในการคุยอย่างเงี้ย
เวลาเรางอน เราก็จะ เหมือนกับว่าเออเข้มงอนเราก็จะรู้ว่า เวลานั้น เราต้องเข้าไปหาไหมแล้วเวลาที่เรางอนก็เหมือนกับเข้มก็เข้าใจแม่ก็คือยังไม่ยุ่งด้วยกันอะไร
ส่วนใหญ่แม่จะงอนผมคือเวลาแม่งอนเนี่ยเราก็จะดูก่อนว่ามากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะเข้าไปพูดเล่นพูดแหย่พูดแซวพูดอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเย็นลงเราเราค่อยแบบมาคุยกันว่าเรื่องนี้ผมผิดไปแล้วนะ จะจะไม่ทำอีกรับปากว่าจะไม่ทำอีก
คือเราอ่ะแล้วแต่เขา
อืม
เราอ่ะแล้วแล้วแต่เขายังไงเราเราได้หมดอยู่แล้ว
อืม
แต่แต่เข้มส่วนมากอ่ะจะจะเป็นแบบ
อ่าเลยแต่ว่าแค่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้อะไรเนี่ย ข่าว แม่เดาถูก
แต่แม่เดาถูก
แม่แม่ทายถูก
อันนี้คือทายเข้มนะ
ถูกไหมเข้ม
ถูกฮะ
ทำไมคะแม่
เพราะเวลาพักผ่อนของเขาส่วนมากเขาก็จะจะเล่นเกม
ที่เข้มทายแม่มาถูกไหม
ถูกค่ะถูก
ต้นไม้
ชอบปลูกต้นไม้มาก
มากมากมากคุยกับต้นไม้มากกว่าผมอีกเวลาซื้อต้นไม้มาเขาก็จะนั่งพูดคุยกับต้นไม้หูโตไวๆนะนู่นนี่นั่นรดต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ย เป็นความฝันของเข้มเองว่าอยากพาตากับยายแล้วก็พี่ป้าน้าอาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งแบบพร้อมหน้าพร้อมตาไปกินเที่ยวเผื่อแบบตากับยายอยากเห็นแบบ อะไรนะหิมะ อืมพาเขาไปเที่ยวพักผ่อน
กุระ สวย
ดอกซากุระสวยๆแม่ก็อยากพาไปอยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแม่เป็นคนสะสมทอง แล้วผมก็ซื้อให้ทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซื้อให้บาทสองบาท เก็บเงินซื้อให้อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่อะพวกถ้าถ้าเป็นเงินน่ะเข้มทำงานมาเข้มก็ให้แม่หมดเลย
ปีนี้ก็คือสิบบาทไปเลย
โอเคมากค่ะ คือเขาให้อะไรก็ได้ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ซื้อทองให้แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่า
จะให้อะไรเออ
ว่าจะให้อะไร
ระหว่างเข้มกับคุณแม่เนี่ยแสดงความรักให้กันทุกวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นก่อนออกจากบ้านหรือว่าเข้าบ้านอะไรทุกช่วงเวลาเนี่ยเป็นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด วันแม่ก็จะพิเศษหน่อยก็จะมีของขวัญให้มีมีคำอวยพรให้ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการล้างทงล้างเท้าให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จริงๆก็รักทุกวันนะครับ รักแม่ทุกวันเลย
ความรักนี่คือมีให้ทุกวันอยู่แล้วแต่แต่เรื่องความห่วงใยนี่อยากให้เขาใจเย็นๆลงหน่อยเพราะเขาเป็นคนใจร้อนค่ะก็คือห่วงใยเรื่อง เรื่องความใจร้อน อยากให้ใจเย็นลงลงกว่านี้อีก
โอเค
ค่ะ
โอเคเนาะแม่บอก
<laughs>